อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น อ่ะสามตัวบนเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น อ่ะ สามตัวบนนะครับเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรนะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสามบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกสามนะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนออกสาม สี่ เก้า สองตัวล่างออกศูนย์ ศูนย์ สามตัวบนนะครับคือสาม สี่ เก้าสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสาม สี่ เก้านะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสอง บวกสามเป็นสิบห้า บวกหนึ่งเป็นสิบหก บวกสองเป็น สิบแปด บวกสามเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกสอง หนึ่ง แปด สองตัวล่างออกสาม สามนะครับอ่ะหลักสิบหน่วย อ่ะสามตัวบนคือสอง หนึ่ง แปดนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสอง หนึ่ง แปดนะครับมานะครับ อ่ะก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับเนาะ สองบวกแปดนะครับเป็น สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง บวกสามเป็น ยี่สิบห้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกห้า สอง ศูนย์ สองตัวล่างออกหนึ่ง เจ็ดนะครับสามตัวบนนะครับคือห้า สอง ศูนย์นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ ศูนย์ สอง ห้านะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดนะครับบวกกันสองครั้งเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็น ยี่สิบสองบวกหนึ่ง เป็นยี่สิบสามบวกสองเป็น ยี่สิบห้า บวกสามเป็นยี่สิบแปดนะครับเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จับให้เป็นแนวทางนะครับก็จะได้ เก้า สอง สาม เก้า สอง ห้า เก้า สอง แปด เก้า สาม ห้า เก้า สาม แปด เก้า ห้า แปด สอง สาม ห้า สอง สาม แปด สอง ห้า แปด สาม ห้า แปดนะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น สามตัวบนนะครับวันที่ หก ศูนย์สองขีดสองห้าหกสี่นะครับเนาะ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคิดคำนวณในวันนี้เนาะ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคิดคำนวณเนาะแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สามตัวบนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ